สบายดีท่านผู้ชม สบายดี FC ทุกคนทุกท่าน ตกได้ลอย
พอดีแล้วเฮาง่ายปังหนัง สวัสดีป้าลุง
อ้าย หายน้ำเย็นๆมากินพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อนะพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าฮุบกันขึ้นเทิงเถียงแล้วพี่น้อง แม่นมก็บ่ได้มานอนนำ <coughs> โอ้ย จะแม่นแดดเจ็บ <laughs> หอมนะแม่อีหล่ะ โอ้ย บ่หอมน้องก็อย่าเด้อ บ่หอมเด้อลูกเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
หักเซาแล้วไข้นะ โอ้ย <laughs> หักเซาแล้วไข้นะ กูว่าเลยนะ ป้าลุงสิตำหนิแล้วเนาะ
สบายดีเนาะ
สุเอ้ย อิหยังคือมาเป็นตาซังแท้ เอ้า อาบน้ำหากะยาบ่ แม่ใหญ่ไปไส
เข้าบ้าน
สมัยเป็นตาซังแท้นะบ่สู ยาว มันใหญ่กว่าเก่านะมึง
เอา ผู้ใดสิน้อยกว่าเก่า มันก็ใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่าเก่านะ กูบ่ได้มาเห็นหลายมื้อ
แก้มมันยังว่าเป็นตาซัง
โตยังอันนี้โตการ์ตูน สั่งเด้ ไผสิอดใจไหวนะสู <laughs> กระถินก็หอมแล้วติ กระถิน
เจ็บตีนเล็บมือเพิ่น
ให้จับแน่
โอ้ย ถีบไปเลยก็ได้
คือบ่เปิดพัดลมสายไกลๆดาว
อ้าว ทงตีน
ใส่เพิดบ่น่ะ โอ้ย สั่งเด้ ผมหั่นนะ ป้าทิ้ง ผู้อายแดดก็พออายแดดบาดนี้มึงเอ้ย
หน้าตาบ่คือบ้านนาโมงซ้ำ
พี่น้อง บ่คือเลยเฮ้ย บาด
ไปทางบ้านใหม่น้อง
ไปบ้านใหม่พุ่นเด้อ
หามเอ้ย หาม เขามากวนนะลูก ตื่นนะแม่ โอ้
มีแต่น้อยแต่ใหญ่
น่ารักดัก
อีหล่าอยากได้บ่ เอาบ่ลูก สิเอาอยู่บ่
เอาบ่ ไปเลี้ยงไง
เอารถใหญ่มาเรียก เอาบ่ เอาบ่ รถใหญ่มาแลกเอา
บ่เนาะ เต็มอิ่มไป
ส
บายดีเนาะ
บ่ลอย มันจะได้รถใหญ่
ได้รถใหญ่
บอกกับบาปลูกเขา
บ่แม่น ทางนี้ก็ได้ลูก
เขา
ทางนั้นก็ได้รถใหญ่
เขาอะ เอารถมา 10 คันก็บ่ให้ดอก <laughs> มาลูก ให้มาเล่นมาหัวพี่น้อง
มันตามมาเบิ่ง
ผัดมันเย็นมันก็เย็นอยู่
ไอรินนั่น ถ้าอยากได้มาแลกเอาโลด ข้อยสิเอารถใหญ่
อ่ะเด้พี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่อง <laughs> ผัดเพิ่น เฮ้ย เพิ่นผู้หญิงผู้เพิ่นสิได้ค่าดอง เพิ่นปานใด เขาผู้ชายเขาเพิ่น <laughs> สิได้เสียค่าดองนะเขาน่ะ
เอารถใหญ่มาแลก อ้าว ใผอยากได้ไอริน
อาบน้ำส้มให้แน่ เพิดอันนั้นได้นี่เนาะ
เป็นหยัง ไปโพสต์บ่
พื้นอันเด้ เออ นึกว่าเพิ่นป้าอีปิป้าผู้นั้นสู่ แข้งขาเนาะ
มันบ่เหี่ยว
บ่ได้เหี่ยวบ่
มันสิขาวได้
หำ หำเอ้ย
จักหน่อยข่อยบิดหน้าดำหน้าแดง
เปลี่ยนสีอยู่ตลอดได้ บางทีเพิ่นบิดหน้าแดงแล้ว แล้วเศร้าหายบัดมา
ยาวๆ เงี่ยงหน้าอันมาพี่ดูยาว อุ้ยเบ๊ะลูกกู แพง แพง แพง
แต่ว่าเอาลายผัดบี
บิดคิง บิดคิง อ้าย บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย หน้ามันเปลี่ยนแหม หำ ยาวเอาหน้ามาหากูดู
ลูกเขาจะ
ยาวเอาหน้ามาหากู
เฮ็ดแนวนั้น อ่ะ ปิ่นลูกปิ่น
ปิ่น ปิ่นน้อยหนึ่งลูก เอ้ย โอ้ย บักหลาคำแพง
ปิ่นมาก็ปิ่นมาเองเนาะ
โอ้ย ป้าลุงกับมันเขี้ยวพอแห้งแล้วนะ นั่นเด้ เห็นบ่นะ
คือเก่าเห็นบ่
ทำไม มึงอย่าเป็นตาซังเลย
คืนนี้ยัง
มึงดู หน้าดำตาแดง
คอยหาย
มาบิดคิง
ตั้งแต่ตื่นยามหน้านอนน่ะเด้
หำหัวหลานแหย่บ่ลูก เอ๊ะ
นั่นแหละ ถ้ามันได้ตื่นนะยังเฮิงมันสินอน จนแม่ง่วง ก็พอง่วง
เบิดจักเต้าแล้วกินนมนะ
บ่ให้เว้า
นมมาหลายแล้วบ่
หลายอยู่
จุกกระดุย จุกกระดุย จุกกระดุย
อยากกินนมเสริมนำบ่
เออ เสริม
จุกกระดุย
สิเบิดแล้วนมก็
อย่ามากวนกูเถอะ ข่อยสิหลับแล้ว เฒ่าเอ้ย ย่าเอ้ย อย่ากวนข่อยได้ อย่ากวนข่อยนะ โอ้ย อันน่ะนะสู เป็นตาซังเนาะ
แก้มมันหั่นน่ะเนาะ
จะบุจิบิ
นี่แกะมาแต่ในท้อง
อึ่งเผาคือกัน แล้วอึ่งเผาก็ออกค่ะในข้างนะ
มันอึ่งเลย
นะ อันนั้นนะก็ยังอยู่อึ่งเผานะ เฮ้ย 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 มึนได้คันแขวเด้
นั่นนั่นนั่น ไปซูนข้างเพิ่น เพิ่นก็หาย โอ้ย กูอยากหยองมึงเด้
ให้กับคน 3 เดือน
มันบิดเอาเนื้อเอาหนังมันเลย
มันตึงไว้อีหลี น้ำนมแม่หวานเนาะยาว <coughs> น้ำนมแม่หวาน
น้ำแม่มันดี
กินทั้งสองอย่างนี่
นั่นแหละมันปนกัน
บิด บิด จังหน่อยบิด จังหน่อยบิดนะคิง
อากาศถ่ายเทเนี่ยมันก็นอนแค่แน่เนี่ยมันหลบ
ไข้แต่มันโล่งอยู่ในนี่ยังวะ
ตารางให้บ่ค่อยโล่ง
ป้าด เครือกล้วยนึกว่ามันสุกแล้วสิกินโลดตอนนี้
เอาไปทอดนะ มันหักบ่ดาว
บ่ได้ตัดมา
คือว่ามันบ่ทันได้ตึงปานใด มันสุกบ่
มันสุกแค่เครือ
ทอดเจ๊ชาย
ทอดกล้วยดิบนี่ ทอดกล้วยดิบนี่
เอาเฮ็ดกล้วยสาบกับกล้วยดิบแล้ววะ เอากล้วยหยังจะเฮ็ดกล้วย
ฉันทำไม่เป็น จบ
เขาต้องมีไม้อัน
อดแดก
สไลด์ขึ้นเขาเด้
แนวลอกมะฮุ่งก็เฮ็ดได้ แนวลอกมะฮุ่งสีขาวๆ
นอนกันจักคน
สาม
สามคน คืนนี้แม่นุ่มเพิ่นบ่ได้มา
แม่นุ่มเพิ่นไปเผาหา
เอา อันพากันนอนหยังวะ อยู่ฮะ สองคนกูก็ย่างไปเล่นนำเมื่อคืนนี่
คือนอนกับไผ
อีเอื้อย สุเพิ่นสิไปบุญบ่มื้อแลงหรือแนวใด คันไปบุญก็ศีลแล้วสิลงนอน
เออ มื้อแลงเขาเจ้าสิไป
<coughs>
ลงหิน
เจ้าคือบ่ไปนะ
คันไปผัดสิไปผู้เดียวก็บ่ได้อีกนะ คันไปเบิดผัดไผสิอยู่เถียง
ก็ให้พ่อมัน
พ่อมันบ่อยู่ติ หน้าบุญหน้างอติ คันเมียไปก็ได้
เราต้องตาม
เออ ไปได้อยู่ บัดกลับมาแล้วมันเว้าเหยาะๆแยะๆ รำคาญ แถงไปก็จักสิมีหยัง ไปถ่ายคลิป โอ้ เย็นเด้
เขาอันจัดใหญ่เนาะ
ทำบุญหิน
สองมื้อสองคืน
มื้อแลงลำเรื่องนำ
ลำเรื่องกับวีไซ ใหญ่ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ใหญ่หั้นแหละ
ห่วย แต่อยากไป
ร้านขายเครื่องยาวส่ำบุญหินก็ยังวะ
มึงเห็นนะจ๊ะดาว
โอ้ย เขาถ่าย
เห็นในคลิป
อ้าว อีหลีติสู
ยาวสิเว้าบ่เนาะ ร้านอยากอาหารนะ อยากไปเลือกกินโลด อยากหยังก็ไปหาเลาะกินโลด
หลานสิไปบ่
ไปไส
บุญเฮือนหิน หากบ่แม่นบุญเฮือนหิน
ก็บุญเฮือนหินหั้นแหล้ว
เออ หากบุญเฮือนหิน หากบ่แม่นงานบุญเฮือนหิน
บ่แม่นเดือน 4
บ่แม่นเดือน 4
บุญแข่งเรือ
บุญแข่งเรือ เดือน 4 พุ้นบุญใหญ่ 3 มื้อ 3 คืน
ก็ส่ำว่าบุญเฮือนหินนั่นแหละ ของมันเป็นบ้านเฮือนหิน
ก็จัดหม่องเดียวกันนั่นแหละ
เฮือนหินฮะ
อ้าว สิบ่แม่นบุญเฮือนหิน
ครั้งแรกนี่เนาะดาว
เออ
ครั้งแรกที่เขาอัน
แม่น
เฮ็ดอันนะ เฮ็ดบุญ
จังได๋ไปบุญใหญ่บัดนี้ 3 มื้อ 3 คืน ไปนี่ได้ ยังบ่ทันนะ อันนั้นซ้ำจนไปกลับไข้อีกซะ
ไปดูแล ไปหาเลาะกินแล้วก็มา
เซาแล้วไข้ก็ได้
ไปหาเลาะกินแล้วก็
ไปเสียเงินแล้วก็เซาไข้
หาเลาะกินตัวใดแต่แซ่บก็กิน
ผู้วินก็ลุกได้เลยเด้อมื้อนี้
เอาคือลุกได้พร้อมกันแท้
พาไปหาหมอ ว่าสูเป็นฝาแฝดกันอยู่ บ่เห็นแต่
พี่แพทย์
ไปหมอฉีดยาให้
ง่ายเบิดเงินแล้วก็เซาแล้วนี่
ฉีดเข็ม
เข็มหนึ่ง ไข้ 38
ผู้วินน่ะไข้มื้อนั่นน่ะ ไปหาประสองแล้วก็ซักให้มาก็คือเก่า
อีร้อยน่ะเซานำลาวได้
เซานำลูกลาว
ก็ลูกลาวกับลาวกับหมออันเดียวกันนั่นแหละ ไปแต่ละเทื่อ
เมื่อวานนี่เบิดเงิน 2-3 แสนเลยจ้ะ
ผู้วินน่ะไข้เฮิงเลยจ้ะ
ตั้งแต่ก่อนข้อยสิไปอุบล
โอ้
มายังง่อยๆ ขวัญกะเที่ยว สตาร์กะขาด
ไปต่อให้บ่
เฮ็ดคืนหนึ่งแล้วเด้นี่ก็เลยลุก
ย่างขึ้นง่ายแล้วบ่คันไดนั่นน่ะ
ได้แล้ว
ใช่แล้ว ผู้เตียงเพิ่นก็อยู่ลุ่มผู้พี่น้องผู้
ขึ้นมาอยู่เทิง
อยู่ลุ่มมันก็ฮ้อนแล้วเนาะ มันคันแม่นยามฮ้อน
คันยามฮ้อนยังว่าเอาผ้าตั้งออกก็ลงตาราง
มันใหญ่พู้นแหละ กัดนี่ยามค่ำน่ะอยู่นี่เย็นเนาะดาว เอาเตียงอยู่
ยกเตียงแล้ว เออ มาไว้นี่
ยามเช้าก็นอนได้ นั่งได้อยู่ เพราะตะเว็นมันเสลียง
แต่นั่งได้เบิดมื้ออยู่นี่
เออ
คันมันขึ้นมาประมาณนั้น นั่งได้แหละแถวนี้
เออ เย็นอยู่นี่ นี่ อยู่เหนือเถียง <coughs> โอ้ย เขาตดใส่ดังกะเสยเนาะ คนผีสางอันนี้เฮ้อ หำ แมงวันสิบินเข้าปากแต่เนาะ โอ้ย จะแม่นสาด
มันสิเกลี้ยงไว อ้ายเขียวข่อยให้
คันมันอันนั้นได้กะ พู้น 5-6 เดือนพู้น ยังป้อนข้าวมัน เว้าพื้นตามที่อันหมออันนั้นว่า
คันแก้วเด้ คันแก้วเด้
หากส่วนใหญ่มันเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะดาว
คันแก้วเด้
อืมบ่บ่
คันมันบ่ไห้บ่ฮ้องบ่ขี้บ่ตดสิเป็นหยังเด้
พู้นละลางเทื่อก็ 3 เดือน
อืม
4 เดือน
บางคนน่ะมันจำเป็นมันจั่งป้อน
ข้าว ก็กินข้าวรีแลกซ์ ยังดำๆในปากน่ะ หึ
นิสัย
นั่นน่ะนะ
จุดน้อยๆนี่
ป๊า ขี้ดังเพิ่นน่ะจะมาก้อนใหญ่แท้น่ะ นี่น่ะ
โอ้ย เจ็บเศษ
ขี้ดังมันน่ะยาว
ช่างมันแหละมันออกเองมัน ไปลูกข่อยตื่น โอ้โอ้โอ้
เอ้ย สั่งเด้
คันแขว
กูอยากตีมึงแน่หำเอ้ย
แม่น้องเพิ่นมาจอบอยู่เขาเมื่อเด้อ
ตีนบาดคักๆเด้
แล้วก็เมื่อ
แต่ผู้บ่ได้มาก็ยังคิดฮอด
มันเป็นตาซัง
ผมน่ะเนาะ
สิงามคือผู้หญิง
ผมมันยาวตั้งแต่อยู่ท้อง
เล็บเบิ่งนิ้วโป้บักยาวๆ เล็บนิ้วโป้นั่น
ป๊า น่ะสู
เดือนหนึ่งจั่งตัดให้มันเด้อ บ่ฮอดเดือนก็
ได้เดือนพู้นแหล้วจั่งตัด ใส่เบิ่ง
ก็หั่นน่ะ
ป๊า พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งซอยกันแน่ พู้นน่ะ ป๊า อีลอย มึงเบิ่งดูเล็บน้องนะลอย ผู้ ส่ำฮอดเล็บเอื้อย
ส่ำฮอดเล็บเฮาพุ้นน่ะ
มันคือมือแม่มัน
เออ มือแม่นมันตุมุ
มือเฮายังสั่น มือมันยาวเลย
นี่มืองามนะสู ตะมุตะมิอยู่ เอ้า เอ้า กุมมัน เอาตายลูกกู กุมมัน
โอ้ย กูอยากนอนก็บ่ได้นอนเด้
ป๊า สูเล็บหั้นนะลูก คันจะเป็นแนวนี้บักหำ
บ่ใส่บ่ได้หมอ จะคุณหาหมอ ใส่
ผู้บ่าวเฮ้ย ผู้บ่าวจ่งเล็บบ่ มาหยิกผู้สาว
มือ
โถ ขี้มือก็เอิบเอิบอยู่
ผ้าอีหยังมาซื้อ ผ้าตู้ถุงมือบ่
เป็นตอนเป็นตอนอยู่
<laughs> เหยียบไปเลย
มึงอย่า ตื่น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  อย่าหยิกเด้
ขี้คร้านเถอะดอก
เอาใส่ เอาใส่ จะนยุ้มหนา
วิกกิ้ง
แต่กี้มันใหญ่ใส่ถุงมือให้เฮาจนมือเฮาเป็นแบบ
เอาออก เขาว่าคนมันสิเลี้ยงยาก คันนอนกำมือ
คนขี้ถี่เลี้ยงยาก
ต้องเอามือมันออก เอาโปมือมันออก
พยายามเอาออกโปมือมัน
มันบ่ให้มือบ่นี่นะ นี่บ่ให้มือเฮ็ดอะไรนี่นะ
เอาแม่ยาว เอาแม่ยาว มันสิขวดหน้ายาว เบื้องหน้ายาว กึบแน่
กวนนะ บ่ต้องนอนนะ กลางคืนจั่งบ่สอ
ช่างมันได้สวย คันแขวเด้
รับต่อได้จัง
<laughs> คนอีหยัง
รับต่อ
เขากวนเนาะ เด้ อยากนอนเด้
เพิ่นใหญ่
รับต่อบ่
ใหญ่ฮู้จักความปานใดก็เซาไห้กลางคืนแหล้วบัดนี้ ก็ไห้ตั้งแต่ยังแดงๆ มันเจ็บแผลมัน เอ้า
โอ้ย
ดาวมัดอยู่นี่นะ
จุบอีกแล้ว
บ่ย่านกูซูนตกบ่
อันใด
นี่นะ มันมัดบ่
บ่ได้มัด
ตาย กูละนั่งมิ่นๆ อยู่ ถ้าบ่เห็นของเขาเป็นโทษ โซลาร์เซลล์ <laughs> เอามาอิงไว้ซื่อๆ <coughs> อ่ะ จุกกระดุย
จุกกระดุย แต่งงานบ่จะมา
เออ เขาเสื่อมตะตาดอยู่เทิงบ่ เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้า
เปิดเอาหน่อย
สิทยอยทยอยมาเยี่ยมมายาม